สวัสดีครับทุกคนผมโฟกจูโร่นะครับยินดีต้อนรับสู่รายการสรุปเหตุการณ์ PUBG ครับคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่ารอบนี้เป็นของรอบ APAC Qualify Phase 2 นั่นเองครับที่ต้องบอกว่าคัดกันไปเรียบร้อยและได้ 8 ทีมที่ดีที่สุดไปลุยต่อในรอบ final กันแล้วเลยครับและก็ต้องบอกแบบนี้ครับคุณผู้ชมว่ามีตัวแทนทีมไทยถึง 9 ทีมเลยเป็นอะไรที่มันสุดยอดจริงครับคือไม่อยากเชื่อเลยว่าทีมไทยทุกทีมที่มาคัดรอบนี้รวมถึง 3 ทีมวางก่อนหน้านี้นะครับ Day Trade T5 เต็มที่รออยู่นะครับกับรอบคัดรอบนี้คุณผู้ชมที่จะไปเจอกันในรอบ final น่ะไทยทั้งหมด 9 ทีมมีให้เชียร์กันมันๆเลยนะครับไปทีมแรกกันเลยครับจะได้ไม่เสียเวลากับ FW Sport ครับ FW ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่ามีถึง 4 ไก่เลยเลยครับและจบอันดับ 1 ไปที่คะแนน 155 คะแนนเลยครับต้องบอกแบบนี้เลยคุณผู้ชมการเล่นในทัวร์นี้นี่คือดุดันชัดเจนมากๆครับการมาของตองเคครับตอนนี้แผงฤทธิ์สำลิดผลแล้วเลยครับสำหรับฉายา Last Boss ของเจ้าตัวเลยครับเป็นการรวมตัวประสานงานครับกับตองเคและก็ซิกแซกครับที่ต้องบอกว่าสมัย Golden Cat นั้นทำผลงานได้ดีจริงๆไปถึงรายการระดับ C ก็ไปมาแล้วนั่นเองนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้จะไม่ใช่ line up เดิมนะครับแต่ต้องบอกว่าภายในทีมนะครับกลมกล่อมกันมากคุณผู้ชมสุดยอดจริงครับสำหรับ FW ครับจบอันดับ 1สำหรับรอบคัดเลือกไปและทำได้ดีจริงๆและผมบอกเลยว่าถ้าพรุ่งนี้แข่งต่อนะผมบอกเลยเขาฟอร์มมายาวๆน่าเสียดายที่แอบพักไปหลายวันนิดนึงครับทีมต่อไปครับยอดทีมจากมาเลเซียครับ SGD ครับ SGD ครับคุณผู้ชมจบอันดับ 2 ครับได้มาเพียงแค่ไก่เดียวครับแต่ว่าคะแนนอยู่อันดับ 2 และมีไปถึง 145 คะแนนเลยครับ SGD ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นยอดทีมจากมาเลเซียนั่นเองนะครับและที่ต้องบอกว่าฟอร์มร้อนแรงมากคือได้แค่ไก่เดียวนะครับแต่คะแนนแทรกมาอันดับ 2 แบบนี้บ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกถึงมาตรฐานที่ทำได้สูงจริงครับหลายๆเกมครับได้ลุ้น late game นะครับได้ลุ้นชิงไก่นะครับถึงแม้จะไม่ได้ปิดไก่มาจบอันดับ 2 แต่คะแนนก็เยอะมากๆเลยครับ SGD นะครับคุณผู้ชมเป็นยอดทีมจากมาเลเซียครับที่ต้องบอกว่าปีนี้ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมจริงและฟอร์มนะตอนนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าทีมของเขาได้อินไว้ไป PGC ที่ประเทศเจ้าบ้านของเขาเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็น best team จากมาเลเซียที่ได้สล็อตนี้ไปนะครับสุดยอดจริงขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับ SGD นะครับทีมที่ 3 ครับ Q Confirm ครับ Q Confirm ครับคุณผู้ชมถึงแม้จะเปลี่ยน line up นะครับเสียเจไดไปให้กับ TMP หรือว่า Take Me Please อย่างวลีไทยเก่านะครับและก็เป็นการมาของนอด้าที่เข้ามาเสริมได้ตรงจุดและถูกต้องถูกเวลาครับ Q Confirm ครับกดไปทั้งหมด 2 ไก่ครับคุณผู้ชมมีทั้งหมด 143 แต้มแต้มห่างจาก SGD แค่นิดเดียวเท่านั้นครับและฟอร์มต้องบอกว่าแทบจะถูกที่ถูกเวลาไปทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็น skill การยิง timing ในเกมการ move ทุกอย่างเล่นด้วยความมั่นใจจากที่ผมได้ดูนะครับ Q Confirm line up นี้กลับมาพังงาดได้อย่างเห็นชัดเลยคุณผู้ชมถ้าใครได้ติดตามการแข่งผมบอกเลยว่าสุดยอดจริงๆสำหรับ line up นี้และมีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นสูงด้วยถ้าเขารักษามาตรฐานได้ดีนะครับอันดับ 4 ในรอบคัดครับคุณผู้ชม E Arena หรือ EA ครับ E Arena ครับที่ต้องบอกว่าฟอร์มนี่มีขึ้นลงให้แอบเห็นนิดนึงครับแต่ว่ามาคุยกันแค่วันสุดท้ายพอดีกว่าที่มีทั้งหมด 3 ไก่สำหรับ E Arena ในทัวร์นี้นะครับแต่เขากดไปถึง 2 ไก่ในวันเดียวนั่นเองคุณผู้ชมและต้องบอกว่ามีคะแนนทั้งหมด 135 แต้มเครื่องติดหยุดไม่อยู่จริงเลยครับ EA คือถ้ามาแล้วนี่คล้ายๆ T5 นะคุณผู้ชม มาแล้วน่ากลัวจริงๆนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าแฟนๆก็ใจชื้นกันเลยครับสำหรับแฟนๆของน้องๆทีม E Arena นั่นเองครับที่ทำผลงานได้ดีจริงๆครับจบอันดับ 4 ในรอบคัดไปเลยครับและก็มีหมายเหตุนิดนึงสำหรับ EA ครับตอนนี้นะครับทีมของ E Arena คุณผู้ชมมีโอกาสลุ้นโควต้าจาก 2 ช่องทางครับคือ 1 จากคะแนน PGS Point นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขึ้นตารางคะแนนให้ดูครับ และ2ครับคุณผู้ชมจากคะแนนรอบ APAC ครับ เดี๋ยวต้องมารอลุ้นกันครับคุณผู้ชมเรื่องสล็อตหล่นลงมาครับว่าใครจะยังไงตอนนี้มันยังเดาไม่ออกเลยครับแต่เดี๋ยวว่าใกล้ๆถึงวันจริงเนี่ยคุณผู้ชมในวันรอบ final ที่มันตัดจบโชะไปเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวจะได้รู้กันนะครับว่า E Arena จะได้สล็อตของส่วนไหนนั่นเองนะครับไปกันต่อเลยฮะบุรีรัมย์2ไก่ครับบุรีรัมย์ครับที่ต้องบอกว่าฟอร์มนี่ตั้งแต่ได้ไดมาสตี้มาหรือน้องดิมาสตี้หรือน้องอาร์ตไม่ว่าจะเรียกอะไรก็ตามแต่คุณผู้ชมของดีมากๆผมย้ำคำนี้เลยนะครับบุรีรัมย์ครับก่อนปิดทัวร์นาเมนต์ในรอบคัดไปก็ปิดไก่ให้กับรายการไปด้วยนะครับและมีทั้งหมด 2 ไก่นั่นเองและมาตรฐานการยิงของบุรีรัมย์ถึงแม้จะเสียตัวยิงอย่างนอด้าไปหรือผู้เล่นที่เคยคลุกคลีด้วยกันมาประมาณ 3-4 ปีนะคุณผู้ชมผมรู้สึกว่ามีการดุดันมากยิ่งขึ้นด้วยซ้ำโดยบุรีรัมย์ครับคุณผู้ชมก็มีไปทั้งหมด 129 แต้มนั่นเองนะครับเป็นคะแนนที่ถือว่าเยอะจริงๆนะครับก็จบอันดับ 5 ในรายการนี้ไปนั่นเองนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ารอติดตามกันยาวๆเลยครับสำหรับแฟนๆบุรีรัมย์ที่หลับอยู่นะครับปลุกขึ้นมาเลยนะครับผมบอกเลยพวกเขามาแน่นะอันดับ 6 ครับ Take Me Please หรือ TMP TMP ครับมี 1 ไก่เท่านั้นครับสำหรับทัวร์นี้ครับแต่ต้องบอกว่าฟอร์มของวลีไทยเจ้าพ่อโควต้าอีกแล้วนะครับดูทุกคลิปผมก็พูดแบบนี้ทุกคลิปคุณผู้ชมก็จะให้ทำไงได้เลยครับก็เขาทำได้จริงมีทั้งหมด 129 คะแนนนั่นเองนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าอาจจะมีสปอนเซอร์เข้ามาติดต่อแล้วหรือเปล่าสำหรับฟอร์มที่ดีอย่างนี้ครับมีการเปลี่ยน line-up ครับเป็นน้องคริสที่ออกไปนะครับและเป็นเจไดเข้ามาเลยครับแล้วก็ต้องบอกว่าผสมกลมกล่อมกันจริงๆครับหลายๆอย่างครับค่อนข้างลงตัวนะครับตอนแรกนะครับอาจจะมีข้อครหาว่าเอ้ยน้องคริสเขาวางมาตรฐานไว้ดีครับแต่เจไดก็ทำได้ดีจริงๆนะครับในช็อตยิงหลายๆช็อตของเจไดช่องแชทก็ว้าวรวมถึงผมที่ดูอยู่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยแม่นจังเลยเลยครับต่อไปเป็นทีมเพื่อนบ้านกันบ้างครับจาก Reluctant Squad ครับทีมเพื่อนบ้านจากเวียดนามครับคุณผู้ชม Reluctant Squad ครับมี 1 ไก่เช่นเดียวกันครับจบไปที่ 121 แต้มเท่ากับวลีไทยครับแต่ว่าแพ้วลีไทยทางด้านของ placement ทำให้จบอันดับ 7 นั่นเองคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่ากลัวจริงๆนะครับสำหรับ Reluctant Squad ครับแล้วว่าวันสุดท้ายในการเล่นของพวกเขานะครับดุดันมากๆนะครับเกมตัดจบลงไปก่อนผมบอกเลยว่าถ้ายาวๆนี่เขามีโอกาสไปเรื่อยๆนะครับแรงปลายนี่ครับจริงๆเนี่ยทีมที่แรงปลายเนี่ยคุณผู้ชมน่ากลัวกว่าทีมที่แรงต้นนะคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะครับและต้องบอกว่า Reluctant เป็นหนึ่งในทีมแบบนั้นแหละครับและทีมสุดท้ายจากไทยเราครับ1ไก่จาก Forest Gaming Forest Natural Gaming หรือ Forest Gaming นั่นเองนะครับคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าช่องแชทเฮกันในตอนจบเลยนะครับได้มาเป็นอันดับสุดท้ายในสล็อต 8 นะครับของทีมที่ดีที่สุดในรอบคัด APAC Qualify 2024 เฟส 2 นี้นั่นเอง คุณผู้ชมต้องบอกว่ายินดีด้วยจริงๆสำหรับน้องๆ Forest นะครับการมาของน้องบาเลนนะครับดุดันมากๆนะครับถึงแม้จะมีข้อผิดพลาดจากประสบการณ์ที่คุณผู้ชมได้เห็นกันในช่วงการแข่งนะครับแต่ผมต้องบอกเลยว่าการที่อยู่จุดนี้นะครับไม่มีอะไรง่ายคุณผู้ชมและ Forest ใน line-up นี้ทำหน้าที่ได้ดีจริง ๆ เลยเลยครับ สำหรับวันนี้ครับก็หมดหน้าที่ของผมแล้วคุณผู้ชมหากพูดอะไรผิดพลาดอะไรไป มีปัญหาหรือว่าถ้ามันไม่ถูกต้องยังไง รบกวนพิมพ์ให้ผมในคอมเมนต์หน่อย เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ